รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้ปักหมุด Travel นะคะ อยู่กันที่เกาะหมากค่ะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาท่องเที่ยวในธรรมชาติในสไตล์ของ low carbon นะคะ อยากให้ท่านผู้ชมติดตามกันว่าการท่องเที่ยวแบบ low carbon เนี่ยคืออะไรเป็นยังไงมีอะไรบ้าง โดยวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญเรียกได้ว่าเป็นผู้ร่วมทริป ผู้ร่วมปักหมุดของเรา 2 ท่านนะคะ วันนี้มีคุณชลิตเฟื่องอารมณ์ค่ะ และคุณอนุชาเทียนชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตุ่มพี่
สวัสดีค
สวัสดีครับ
เจน
รับ
สวัสดีครับผม
นี่นะคะ วันนี้น้องอ้อมจะพาพี่ตุ่มกับพี่เจนนะคะ ไปเที่ยวที่เกาะหมากนะคะ ตอนนี้เนี่ยแต่ทีเนี้ยพอเรามาเกาะหมากแล้วเราก็ต้อง
อืม ครับ
ข้ามไปอีกเกาะหนึ่งด้วยที่เป็นไฮไลท์ค่ะ
ไปทำไม
เขาบอกว่าเป็นมรกตแห่งท้องทะเลอ่ะ
อ๋อ
อื
คนมาที่เกาะหมากนี่ต้องไป
ม
ต้องไปน้ำใสมากสวยมากมีหาดทรายไปที่เกาะขาม
มันคือ
เกาะขาม
อ๋อมันเป็นเกาะเหมือนกัน
เป็นเกาะเหมือนกันต้องนั่งเรือไปค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะนั่งเรือนะคะ สักประมาณแป๊บเดียวอ่ะแค่แบบคุยกันก็ถึงเกาะแล้วถึงเกาะขามแล้วที่นี่มีหาดทรายสวยมาก
อ่าฮะ ถึงแล้ว อ่าฮะ
เล่นน้ำไหมคะ
เล่นน้ำได้ใช่ไหมอ่า
เล่นน้ำได้
มันจะกระโดดน้ำ
เล่นน้ำได้
นะคะ
อืม
แล้วก็ที่นั่นก็จะเป็นวิวให้ถ่ายรูปสวยมาก
อืม
เดี๋ยวจะพาพี่ตุ่มกับพี่เจนไปเลย แล้วก็มีวันนี้เนี่ยอ้อมนัดพี่คนนึงเขาจะพาเราไปทัวร์เกาะขามด้วยเป็นเจ้าถิ่นของที่นี่
อ๋อเหรอครับ
เรา
อืม
ดีจัง
ไปเที่ยวกับเจ้าถิ่นค่ะ
ได้จะได้รู้ข้อมูลของที่นี่ด้วย
ได้เลยอืม
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทางนู้นนะคะ
ครับผม ไปครับ
ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะที่เราจะลงเรือไปที่เกาะขามกัน เดินมานิดเดียวเนี่ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็คนที่อ้อมนัดไว้ก็อยู่ตรงนั้นแล้วด้วยใช่ค่ะ
อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
มีเรือเหรอพี่นึกว่าต้องให้ว่ายน้ำไปแต่ออกกำลังกายพร้อม
โอ้เก่งขนาดนั้นเลยใช่ไหม
อ้าว <laughs> ได้นะคะพี่เพราะว่ามันอยู่ใกล้นิดเดียว
เห็นลำไรแต่รู้สึกจะไปไกลกว่า
อ๋อที่เราเห็นลิบๆ
เนี่ย
จะถึง
นี่นั่นคือเกาะที่เราจะ
ค่ะ
อ๋อสวยมาก
ไปใช่ไหม
ใช่เห็นไหมหาดทรายสีขาว
ทรายขาวสะอาด ครับผม
แล้วเวลาเขาเลี้ยวไอ้คันบังคับมันจะโยก
สวย เอาละ
โอ
พี่เอกคะสวัสดี
้
จ้า
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
คร
สวัสัดี
บสวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับ
นี่พี่ตุ่มกับพี่เจนค่ะ ที่จะมาเที่ยวเกาะขามด้วยกันวันนี้
อ๋อครับครับผมสวัสดีครับมาเที่ยวเกาะขามกัน
ครับผม
เดี๋ยวเรานั่งเรือลำนี้ไปเลย
นั่งเรือจากนี้ไปนานไหมครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปลำนี้ก็ประมาณ10 นาทีถึง
10 นาทีก็ถึงแล้ว
แป๊บเดียว
อุตส่าห์ซ้อมนึกว่าจะได้ว่ายน้ำไปแต่รอบนี้ขอขึ้นเรือก่อน
<laughs> แต่ถ้าน้ำลงนี่เดินไปได้ไหม
ได้ครับแต่ต้องเป็นหน้าฝนต้องเป็นฤดูฝนจะเดินอ้อมทางด้านนู้น
อ๋อ
มันเป็นทะเลแหวกไปเหรอคะ
อ๋อ
ไม่ถึงขนาดนั้นมันจะมีช่วงขาดอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่า
อ๋อ
อืม
สั้น
แต่มันก็ดีนะ
สงสัยต้องกลับมาใหม่รอบหน้าฝนมาเดิน
ๆ จะมีจริงๆถ้าเดินข้ามได้เลยจะเป็นอีกเกาะหนึ่งชื่อเกาะระยัง
<laughs>
อ๋อ
อยู่ทางฟากนู้นอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
โอเคค่ะ
ก็ประมาณช่วงเดือนกรกฎามิถุนากรกฎาจะเดินข้ามได้
ก็เป็นหน้าฝนเหมือนกัน
จ้ะ
เดี๋ยวนี้เราขึ้นเรือก่อน
ไป
ใช่ปะ
อุตส่าห์ซ้อมไว้ไม่ต้องใช้แล้วไว้รอบหน้า
ครับ ไป
<laughs> ครับผม
เดี๋ยว
โอ้ถึงแล้วค่ะเกาะขาม
ถึงแล้วโอ้แป๊บ
เดียว
บอก
สวยงาม
พาราไดซ์
แล้ว
มากอืม
มากสวยจริงๆใช่ใช่เพราะว่าน้ำทะเลที่นี่มันหลายหลากสีอ่ะ
แสงกำลังสวยเลยวัน นี้แสงสวย ครับ
มันสีมันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะทรายหรือเป็นเพราะความลึกของน้ำทะเล
เป็นเพราะทราย ตรงไหนที่เป็นใต้น้ำมันเป็นทรายก็จะออกสีฟ้าอ่อนๆตรงไหนที่
อ๋อเลยครับ
อืม
น้ำลึกมากเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม
เออได้ข่าวว่าที่นี่มันเป็นมีเอกชนครอบครองอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นเกาะที่มีหลักฐานที่ดิน อยู่ชิ้นหนึ่งครับแล้วก็มีครอบครองเจ้าเดียว
อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างคนที่มาเที่ยวนี่ได้ข่าวว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วย
คุณ
ครับก็จะมีเรือหางค่าเรือหางที่เราแล่นข้ามมาอันนี้จะคนละคนละ100
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ค่าขึ้นเกาะที่นี่ อีกคนละ200
อยู่ได้ทั้งวันไหม
ใช่ครับอยู่ได้ทั้งวันทีนี้ค่าขึ้นเกาะเนี่ยถ้าเราได้อยู่จนถึงเย็นนะที่
ค่ะ
ฮะ
เขากลับกันหมดนะเราจะเห็นเลยเขาจะเอาตะแกรงมาล่อน
ครับ
ร่อนหาดทรายเนี่ยเก็บ
อ๋อ
ร่อนหาทอง
ก้นบุหรี่เก็บก้นบุหรี่
อ๋อนึกว่าหา
อ๋อ
ที่นักท่องเที่ยวทิ้งไว้
ทอง
เศษขยะเล็ก
ใช่เราใช้คนเยอะมากครับในการทำความ
อ๋อ
ๆค่ะ
สะอาด
อืม
ก็ ผมเคยมาเห็นครั้งหนึ่งก็เลย200ให้เขาไปเถอะ
อืม
เขาทำความสะอาด
เมื่อกี้เห็นคุณอ้อมบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ค่ะ มรกตแห่งทะเลตราด
มรกตโอ้โหสีสวยงามมาก
มรกตแห่งทะเลตราด
อะไรไงเขียวไหม
มรกตจริงๆครับผมอืม
ครับ มรกตจริงๆ
เป็นสีเขียวเลยหาดทรายขาว
ใช
ครับ
ครับผม
่
อืม
แล้วน้ำใสสะอาดจริง
น้ำใส
น่าเล่นนะคะแบบเนี้ย
ๆแล้วอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เราจะเข้าไปดูข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราดูบ้าง
อ๋อหลักๆเขาก็จะมาเซลฟี่กัน
มาเซลฟี
background ก็เป็นหาดทรายขาวๆ
่
ครับ
จะสังเกตว่ามองไปทางด้านนู้นจะเห็นมีหินดำๆก้อนใหญ่ๆ
หลายก้อน
ครับ
อันนี้ก็คือหินที่เกิดจากลาวาเกิดจากภูเขาไฟ
เลย ฮะ
นะครับ
อ๋อ
ความสวยงามของเขาก็คือหาดสีขาวเนาะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะตัดกันกับหินนั่นนะก้อนสีดำใช่ครับเป็นของจริงนะครับไม่ใช่
ดำ อ๋อพวกนั้นเป็นลาวาหมดเลยเหรอฮะ
อ๋อ
ไฟเบอร์
แสดงว่าเกาะนี้มันเกิดจากภูเขาไฟพุ่งขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นเกาะ
<laughs> ของจริงครับของจริง ถูกต้องครับเมื่อล้านกว่าปีก่อน ใช่ครับ
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ สันฐานของสามเกาะเนี่ยช้างมากูดเนี่ยจะต่างกันสันฐานการกำเนิดของมันนะต่างกันของเกาะหมากเนี่ยเป็นเกาะที่แยกตัวออกมาจากแผ่นดินใหญ่
ครับ
ค่ะ
หมายถึงน้ำมันท่วม
อ่าฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นดินของที่เกาะหมากจะเหมือนกันกับบนฝั่ง
เออ
อ๋อ
แต่เกาะอื่นรอบๆนี้เกิดจาก
ใช่ หินทั้งนั้น
แผ่นหินดันตัวขึ้นมาจากใต้น้ำ
ลาวา อ๋อ
ครับส่วนอันนี้ก็พิเศษขึ้นไปอีกมีลาวาเสริมเข้ามาอีกเสริมความสวยงามเข้าไปครับ
โอ้
ธรรมชาติที่แปลกจริงเนาะแค่ข้ามฝั่งมา
แค่
ก็เปลี่ยน
นิดเดียว
ข้ามฝั่ง
ไปแล้ว
เอง
ไปมา
อะ
โกรธตัวเอง
นิดเดียว
เออ
แล้วครับผม
นิดเดียวแตกต่างเลยแตกต่างเลยครับ
เปลี่ยนกันเลย ก็สังเกตดูก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเกาะนี้ก็เยอะทีเดียว
แตกต่าง ครับ
เสน่ห์ของเขาก็คือเนี่ย
มาทั้งวันเลยมาทั้งวัน
เสน่ห์ของเขาคือธรรมชาติจริงๆ
ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดเรือที่มาเที่ยวนี่ไม่ขึ้นเกาะก็คืออยู่บริเวณรอบนอกได้
ก็ใสสะอาด
ได้ไม่ต้องเสียอะไร
อ๋อโอเค
ครับครับผม โอเค
ไปเราไปดูข้างในกันดีกว่า
อืม แล้วเดี๋ยวจะว่ายน้ำไหมคะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวหาสถานการณ์หลังจากนี้
มันจะอดใจไหวไหมเนี่ย
ฮะจะอดใจไหวเหรอคะ
หลังจากนี้
จะอดใจไหวเหรอ
ครับผม
<laughs> โอ้นี่เป็นไงคะไปเที่ยวเกาะขามกันมาแล้วแต่ละคนแต่ละท่านเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากแต่สนุกแต่
เหนื่อยไหมพี่เจน
พร้อมพร้อม
สนุก
สนุกเนาะเพราะว่าหาดทรายสวย
ใช่ไหมฮะ ได้
ครั้ง
มาก
ลุยได้ลุย
แรกในชีวิตที่ได้เห็นสาบานได้เลยเพราะว่าไม่เคยมาเกาะหมากเลยในชีวิต
อือหือ โอ้โห อ่า
เนี่ยพาคนแก่มาเปิดหูเปิดตาชีวิตมีความสุขมาก
โอ้โห เหมือนพี่เจนจะพูดอะไรคะ
ไม่อยากเชื่อว่ายอมรับว่าเป็นคนแก่แล้ว
ยอมสิดูสีผมก็รู้นะครับ
อ๋อ ใช่ไหมครับแต่สวยจริงๆนะหาดทรายขาวจริงๆบริสุทธิ์สะอาด
<laughs> ค่ะ
เออ
นะแล้ววันนี้พอเที่ยวเหนื่อยก็พามาทานอาหารค่ะมาปักหมุดกินกันพี่เอกยังอยู่กับเราเหมือนเดิม
จริงๆนะครับ
ครับ
นะคะวันนี้พี่เอกพามาที่เกาะหมากซีฟู้ด
แล้วพี่เอกร้านนี้เป็นร้านใครอ่ะ
ใช่จะได้มาทาน ร้านผมเองเลยครับ
อ้าว
นี่ไง
เหรอตายไม่ได้บอกมาก่อนนะเนี่ยถึงว่าพี่ตุ่มต้องมานี่
<chuckles> อืม
ซีฟู้ดที่เนี่ยอร่อยมากเกาะหมากซีฟู้ดเนี่ยอร่อยมากพี่ตุ่มต้องมากินให้ได้เพราะว่าพี่ตุ่มมากินมาทั่วหัวเห็ดเจ็ดย่านน้ำเพราะไม่เคยมากินที่เกาะหมาก
เกาะหมากซีฟู้ด จะพลาดที่นี่ไม่ได้
ไม่ได้เลยอ้าว
ของสด
น่า
พี่เอก
ของสด
พี่เอก
อันนี้แนะนำเลยค่ะพี่เอกวันนี้
เปิดมานานนี้ยังเปิดมานานยังเนี่ย
โอเค ก็ร้านนี้อายุ15 ปีแล้วนะครับ
เท่ากับผมเลย
ก็
15 ปีร้อย
อาหารทะเลพอเราซื้อจากเกาะเราเองมันก็ลดเรื่องของการขนส่ง
ครับผม ก็
เพราะ
อืม
ขนส่งได้ไงก็เนี่ยมันแค่นี้เองท่าเรือเนี่ย
การขนส่งมัน ใช่เนี่ยเรือหางยาวเขาก็มาจอดตรงนี้เลย
เออมันมาจอดที่นี่เลย
ครับก็ลดเรื่องการ
support คนในพื้นที่ด้วย
ใช
ขนส่ง
เนาะ
อันนั้นมันก็จะลดการปลดปล่อยคาร์บอนด้วย
่ ผักก็ที่นี่ปลูกที่นี่เสร็จ
อีกมุมหนึ่งก็คือจะเป็นเมนูที่เราพยายามจะ เนื่องจากมันเป็น low carbon เนาะเราก็พยายามใช้พลังงาน
อ๋อ
ให้น้อยในการปรุง
อืม
อือหือ
ค่ะ
นะครับเมื่อใช้พลังงานน้อยมันก็ปลดปล่อยคาร์บอนน้อยอย่างนี้ดีกว่า
เอางี้ใช่ใช่ใช่เราจะบอกเลยว่า
ลองทายซิว่าอันไหน
หาย
ใน4อย่างเนี่ยครับที่ใช้พลังงานน้อยที่สุดในการปรุง
นี่
อันนี้ต้องใช้พลังงานจับเยอะไม่จริง ต้องออกแรงเยอะ
อ๋อใช่ต้องออกประมงนะพี่ตุ่ม
<laughs> อันนี้ no carbon แน่ๆเพราะว่ามัน
อ่า
สดมากเนี่ยยังดิ้นอยู่
สด
อ่าดิ้นอยู่เลย
เลยโอ้โห
เออมันสดเออ
เอ อ
ใช่ไหมคะ
ได้พี่ตุ่มไทยว่าไอ้นี่
ครับ เฉลยก็คืออันนี้ถูก
อ่
เห็นไหมเห็น
ทีนี้
า
มีคำตอบอยู่ใต้โต๊ะแน่เลยรู้ได้
ไหมเห็นไหม
<laughs>
โอ
ยังไง
มันมีสองมุมมองนะครับเรื่องพลังงานต่ำอันที่หนึ่งก็คือพอมันเป็นปลาที่จับจากธรรมชาติไม่ใช่ฟาร์ม
้ ค่ะ อืม
อ่
อ๋อ
หมายถึงว่า
า
อาหารที่มาจากฟาร์มเนี่ยกว่าจะโตขึ้นนะ
มาถึงตัวเรา
มันปลดปล่อยพลังงานเยอะแต่อันเนี้ยเขาเป็นปลาจากธรรมชาติ
อืม
อือหือ
ครับ
นี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือเนื่องจากเรากินดิบ
ค่ะ เราไม่ต้องปรุงไม่ต้องมีไฟไง
ก็แค่มีมีดมาแล้วก็หั่นเลย
เออนี่เห็นไหม
เนี่ยตอนแรกก็ยังสงสัยเหมือนกันว่ามาทานอาหารประเภท
ครับ
low carbon
เออ
ผมก็ยังบวกลบคูณหารเกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวมันจะ low ยังไง
เออ
นี่เริ่มเข้าใจแล้วเริ่ม get แล้ว
อืม
ค่ะ
ใช่ไหม
ว่าใช้พลังงานคำว่า low carbon นี่มันคืออะไร
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะต้องกินอาหารสดหมด
ใช่ไหม
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องคุกอะไรเลย
ไม่จริงๆนะครับทางรายการติดต่อมาว่าเดี๋ยวมาทานอาหารที่เกาะหมากซีฟู้ด low carbon
ก็งงนะว่าคืออะไร
แอบถามตัวเองไงมัน low carbon ยังไง
ใช่
ไม่กล้าถามนะกลัวเขาแปลว่าเราไม่รู้
แต่เขาบอกที่เกาะหมากเนี่ยเขากำลังบูมเรื่อง
อืม
no carbon กันทั้งเกาะ
ดีครับเพราะว่ามันเป็นชุมชนที่ชาวบ้านมันควรจะเริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก่อน
อืม
ตอนนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วว่า
อืม
low carbon มันคืออะไร
แล้วแต่ละอย่างนี่ราคาเท่าไหร่คะแพงไหมคะพอขึ้นชื่อว่าเป็น
อ๋อ
low carbon เหมือนดูเป็นอาหารพิเศษอะราคาเป็นยังไงคะพี่เอก
ครับ ครับอย่างเนี้ยอันนี้จะเป็น signature ของร้าน
อ่าฮะ
หม้อเนี้ยก็จะ390
อันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้
เมนู
ต้มยำ
ชื่อเกาะหมากฮอตพอต
นี่ไม่ใช่ต้มยำธรรมดานะพี่
อ้าวเหรอ
<laughs> เป็นต้มยำทะเลน้ำ
ตุ่ม
เหรอ
ข้นแล้วที่ก้นหม้อจะเป็นร้อนนะครับ
ระวังนะมันฮอตจริงๆนะพอร์ตแต่อย่าจับ
อ้
โอ
ที่ก้นหม้
อ
้
อจะเป็นไข่ตุ๋นครับ
อ๋อเหรอเห
อ้าว
ครับใช่
รอเหรอโอ้จริงจริง
<laughs> ไหนไข่
จะต้องจับตักให้ถึงข้างล่าง
จริงจริงจริงนี่นี่นี่
เด้งๆเลย
พอแวบนี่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 เนี่ย
จะเห็นมีไข่ตุ๋นขึ้นมา
เนี่ยค่ะ
เหรอ
ฝรั่งมังค่านี่ยกหม้อซดเลยนะครับ
นี่ไงนี่ไง
อืม
ผมต้องวิ่งไปห้ามนะเพราะไม่งั้นถ่านเนี่ยมันจะเข้าตา
เหรอ
อันนั้นจะ high carbon ขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ
ไม่แต่ดูรู้สึกว่ามันจะเผ็ดมากแล้วฝรั่งก็ทานได้เหรอครับ
ค่ะ
เขาทานได้ครับเขาทานได้
อืมแล้วอย่างเมนูนี้ล่ะคะเท่าไหร่คะพี่เอก
อืม
อันเนี้ย ตัวนี้จะ บางทีราคาจะไม่เท่ากันเพราะว่าลูกค้าจะออเดอร์แบบใส่กุ้งไม่ใส่
ค่ะค่ะ
อ๋
กุ้งอะไรเงี้ยราคามัน
อ๋อเอ็กซ์ตร้าเข้าไป
อ
จะปรับไปตามวัตถุดิบแต่ยืนพื้นเนี่ยจะอยู่หลักประมาณ 200 ถึง
อีก ขอบคุณค่ะ
ชื่อว่าอะไรครับชื่อว่าอะไร
300 อันนี้ยำผักกูดกุ้งสดครับ
อ๋อยำผักกูดกุ้งสดู
ยำผักก ด
ครับ
ครับ
กุ้งสด
อันนี้ก็เป็นผักพื้นบ้าน
แล้วทำไมไม่มีผัก ปลูกผักขึ้นมาเป็น ผัก
อุ๊ย
โอ้โห
อ๋อมาแล้วมา
อะไรนั่น
ปูม้
แล้ว
โอ้ยิ้มหวานมาเลย
า
ปูปูปู
มา
ตัวใหญ่
ปูนึ่ง
ทะเลก็ต้องทานปูค่ะ
มาก
ไม่เคยเจอไซส์ขนาดนี้นะครับเนี่ย
ต้องแนะนำนิดหนึ่งนี่ลูกสาวคนโตผม
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ค่ะชื่อเฟิร์นค่ะ
น้อง
อ๋อขออนุญาต
จะ
เฟิร์น
สมัครเป็น
อ๋อ
เป็นผู้รับต่อกิจการ
ลูกเขยได้ไหมครับเผื่อจะมาทานปู
อ๋อ จะส่งต่อแล้วใช่ไหม
<laughs> ครับต้องเวลานี้เฟิร์นเขาก็จะดูแลควบคุม
ดูแลหมดทุกอย่าง
อาหารที่จะออกมา
อ๋อ
แล้วก็
มีลูกกี่คน
มีสองคนครับ
อ๋อคนหนึ่งคุมตลาด
ส่งเรียนท่องเที่ยวหมดเลย
เหรอ
ส่งเรียนท่องเที่ยวเพราะพ่อแม่ไม่ได้เรียนมา
อ๋
มวยวัดมารอดมาได้กับบุญเลย
อ
แต่ถือว่าเราเป็นคนท้องถิ่นเราเริ่มต้นจากตรงนี้
<laughs> ครับ ใช่ครับแต่
นะฮะเป็นจุดยืน
อืม
จากนี้จะต้องพึ่งลูกเพราะว่าเรื่องของโซเชียลเราไม่
ที่สำคัญเลย ครับ
เนาะ
เป็น
ต้องเด็กรุ่นใหม่ๆ
อืม
การตลาดมันต้องอาศัยโซเชียลล่ะ
ขออนุญาตถอดจะชิมแล้วทนไม่
รุ่งเรืองแน่ อ๋อ
เอา
อ่
แล้วฮะ
ได้
ถอด
ต้องเปิดอย่างนี้
า
face shield หน่อย
ใช่ไหมครับ
ใช่ทนไม่ได้
เปิดไม่ได้พี่เจนเราต้อง
ถอด
อืม
ถอดออกไปเลยค่
เลย
ครับ
ะ
เดี๋ยวขอกินปลาก่อนดูซิ
กินก่อน
เนี่ยค่ะรออยู่
ว่าเป็นยังไง
ทานได้แล้วผมยังดิ้น
ว่าเมน
เนี่ย
อยู่เลยครับเนี่ย
ว่าแบบ
ปลาอะไรคุณ
สดมากโลคาร์บอนนะฮะ
พี่ตุ่มต้องนิดนึงในอันนี้พี่ตุ่มทานเผ็ดได้ไหม
นี่ นิดนึง
ปลาอะไรคะพี่เอกนี้ปลาอะไรคะ
เออแล้วมัน อันนี้ปลาย่ำสวาทครับ
ปลาย่ำสวาด
นิยมทานสด
อ๋อเหรอคะ
ชื่อปลาคือปลาย่ำสวัสดเลยเหรอฮะอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าภาษาราชการจะเรียกว่าปลากุดสลาด
อืม
อ๋
อ๋อปลากุ
อืม
อ
สลาด
เป็นตระกูลปลาเก๋า
โอ้เป็นไงคะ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 
ผมก็นึกว่าปลาเก๋าเมื่อกี้
อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆสาบานเถอะ
ว้
มันสด
พระเจ้าแม่เจ้า
าว
ขอทานแม่เจ้า
มันสด
อร่อยจริงๆ
ขอหยิบปูฮะเพราะว่า
อุ้ย
อ๋อปูปูปูเอา
ขอมาทั้งตัวเลยครับคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทั้งตัวเลย
ได้เดี๋ยว
ดูไซส์ก่อนดูไซส์อยากจะให้ท่านผู้ชมดูไซส์นั่น
เดี๋ยว
ตัน
ดู
ครับ
ตัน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 ตั
โอ้ตัวโตมากเลยคือเดี๋ยวนี้หายากสงสัยต้องมาเกาะ
น นะ อ่ะ
<chuckles>
ถึง
นี่เลยค่ะพี่เจน
ดูนะครับจริงๆใบหน้าผมอันผอมบางเนี่ยก็ไม่ใช่ขนาดนี้นะครับแต่ปูไม่ได้เห็นไซส์นี้มานานมากแล้วนะครับถ้าเกิดจะทานปูทะเลสดๆต้องเชิญที่นี่เลยเกาะหมากซีฟู้ด
ครับก็มา
นะครับตัวใหญ่จริงๆไม่ได้
ใหญ่มากใหญ่มาก
ตัวใหญ่
เห็นไซส์นี้มานานมาก
อืม
ครับ
นะครับทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ
เอาละคุณต่อใครอยากจะมาร้านคุณต่อนี้เดินทางมายังไง
อืม เอาเลยค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหน
บอกหน่อยค่ะ
อ๋อ
บอกมา
ก็ step หนึ่งก็คือต้องข้ามเกาะมาให้ได้ก่อนนะ
เออมาที่เกาะหมาก
ข้ามมาเกาะหมากก่อน
อ่าครับ
ปุ๊บ มาเดินทางมายังไงบอก
ตำแหน่งร้านก็จะอยู่ห่างจากท่าเรือหลักของเกาะหมากซึ่งชื่อท่าเรืออ่าวนิดเนี่ยประมาณ
มาที่ท่าเรืออ่าวนิด
ประมาณ 100 เมตร
อืม
100 เมตรใครๆก็ต้องรู้ทั่วเกาะว่ามาเกาะหมากซีฟู้ด
ครับผม ถามใครก็ได้รู้จักหมด
อยู่ตรงไหนมาหาเฮียต่อเบอร์โทรศัพท์มีไหมสำรองที่นั่งวันนี้จะขนทัวร์มา100
ครับ อ่า
คนเนี่ย
ครับ
มาสำรองอาหารไว้ให้
<chuckles> แต่ว่าที่ร้านเนี่ยเนื่องจากเรามีโต๊ะแค่20กว่าโต๊ะ
อ้าวโถ
อืม
เพราะฉะนั้นมื้อดินเนอร์จะต้องจอง
ก็นั่นน่ะสิจองมาที่เบอร์อะไร
อ๋อต้อง
ครับ 0901307655 ครับ
น้องอ้อม
ค่ะ
เรามาปักหมุดกินกันแล้วใช่ไหม
แน่นอนค่ะ
ครับ
ตอนนี้ปักหมุดกินแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ทุกท่านทานให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะไปปักหมุดที่พักกันที่ไหนเดี๋ยวติดตามกันนะคะ ที่พักของเราสวยมาก
สวยมากขอบคุณ
ขอบคุณคุณต่อมากคร
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ับขอบคุณครับ
พี่ตุ่มพี่เจนเป็นไงบ้างคะ
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยแต่พอมาถึงตรงนี้
เป็นยังไง
รู้สึกว่ามันจะหายเหนื่อยขึ้นมาทันทีจริงไหมเจน
เพราะท้องอิ่ม
เอาท้องอิ่ม
เราก็ต้องหาที่พัก
แต่หนังตาอย่าเพิ่งหลับนะ
อุ๊ย
ใช่ไหม
ธรรมชาติที่นี่เขาสวยมากจริงๆ
ใช่ไหมครับโอ้โห
ค่ะ
เออ
ใช่อ้อมก็เลยพามาที่ตรงนี้ไงคะเพราะว่าที่เนี่ยเป็นแบบบรรยากาศดีเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเกาะหมากเลยนะคะ
สุดยอด
ที่นี่คือ Little Moon Villa Resort ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณพักนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แหละค่ะผู้กูรู
ครับ
Little Moon
ทำไมถึงชื่อ Little Moon
Little Moon Villa ที่จริงเราจะเป็นเหมือนพระจันทร์เล็กอะครับ
ดวงเล็ก
ที่ดวงเล็กคือพระจันทร์ที่อยู่ในทะเล
แล้วอย่างนี้ที่นี่มีห้องพักกี่แบบอะไรยังไงคะคุณพัก
ตอนนี้ห้องพักของเรามีทั้งหมด 3 แบบครับ ก็จะมีด้านล่างเนี่ยผมตั้งชื่อว่า Super Moon ก็จะ
โห
ด้านนี้คือ supermoon
เป็นห้องใช่ ใช่ห้องจะเป็นห้องขนาดใหญ่แล้วก็อยู่ด้านหน้าหาด
อ่าฮะ อืมฮึ
นะฮะแล้วก็ตัวชั้นที่2เนี่ยชื่อ Half Moon Villa
อืม
Half Moon
Half Moon Villa ก็จะเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะฮะแล้วก็ส่วนข้างบนเป็น
อ่าฮะ
Full Moon Villa ใช่ครับ
full moon แสดงว่าห้องที่นี่มีหลายห้องมีทั้งหมด
ก็ตอนนี้ทั้งหมดมีทั้งหมด11 หลังครับ
11 หลัง
ใช่ ของเรา3ราคานะครับ ก็จะมีถ้าเกิดห้องด้านหน้าเนี่ยไอ้ Super Moon เนี่ย
ต้องแพง
อืม
ครับราคาอยู่ที่ 4,900 ต่อคืนครับ รวมอาหารเช้า
4,900 ต่อคืนรวมอาหารเช้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว Half Moon ล่ะคะ
Half Moon เนี่ยจะอยู่ที่ 2,500 นะครับ
เหรอ
ก็คือห้องจะมี space เล็กลงมาหน่อย
เหรอ
ค่ะ
ส่วน Full Moon เนี่ยจะอยู่ที่ 2,900
โอ้ยทางเดินนี่ก็เป็นส่วนตัวเนาะ
โอ
คุณพักพี่ชอบอะไรรู้ไหมชอบต้นไม้คุณพักเต็มไปหมดเลยมันเขียว
้
ปลูกกันเองครับ
มันไม่ร้อนเหมือนกับทะเล
โหอันนี้เรียกชื่อห้องอะไรคะ
อันนี้ห้องฟูมูลครับ
ห้องฟูมูล
ฟูมู
ห้องนี้ใช่ไหมของพี่
อันนี้ของน้อง
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ค่ะห้องเนี้ยหนู
เอาจริง
เดี๋ยวดูก่อน
จอง
โอ้โหระหว่าง
ดูก่อนโอ๊ยตายตายตายพระเจ้าช่วย โอ้ยเขามีอ่างอาบน้ำ
อันนี้ไว้ ชมวิวครับพี่
เหรอ
ครับ
อันนี้คือชมข้างนอกแล้วข้างนอกมีคนชมเข้ามาไหมครับ
ตายตาย อย่างนี้แสดงว่าถ้ามาไม่ได้มาด้วยกันเนี่ยหญิงชายจะต้องเป็นแฟนกันอย่างแน่นอน
อย่างใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะมันจะอยู่คุณเห็นอาบน้ำเนี่ย
แต่ผมประทับใจ
อ้อม
อืม
อันนี้มากเลยเนี่ย
อะไรเสือ
ครับ
ไหนเป็นเสื่อ
สวยสวย
จันทบุรีและตราด
ครับ
นะครับส่งเสริมถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแนะนำให้เขารู้จักเลย
สวยสวย นี่เป็นคนน่ารักมากมองต่ำจ้ะ
นี่เนี่ย นี่สีสวย สีสวยมากจริงๆนะครับเน้นวัตถุดิบของจันทบุรีและตราด
สวยสวยสีสวยถูกต้องถูกต้อง
ไหนเข้าไปดูข้างในห้องนอนกันค่ะ
โอ้ย section นี้ก็เป็นส่วนตัวนะห้อง
อ๋อ
น้ำ
อยากรู้ว่าน้องอ้อมจองห้องนี้ใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิไปดู
ใช่ไหมยัง
อ้าว
ก่อนไปดูก่อนดูให้ทั่วก่อน
อีกเหรอ ห้องใหญ่มาก
โอ้โหเตียงก็แสนสบาย
ก็อ้อมรู้สึกว่า
หนาตึ๊บเลยอ้อมมัน
ขอลองหน่อยนะคะ
เนี่ยถ้าเจนนั่ง จะยุบเปล่าเจนลองสิ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
อ่ะพี่เจนลอง
หอย
หอยอ๋อ
อ๋อไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่ถนัดครับผมพยายามดูกำลังพึ่งมองโลกในแง่ดี
ไม่ถนัดใช่ไหม
นะฮะ
เตียงนุ่มมากเตียงนุ่มมากพี่เจนลองนั่งดูมันแบบ
ตายละ
ทำให้กระโดดแล้วจะหักไหม
นี่ไงนุ่มมากเลย
ยวบจริง
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
อันนี้อ้อมนุ่มมากเลย ตายดีแล้วน่ารักไม่สวยมากเห็นวิวทิวทัศน์นี่380องศาไม่ใช่ 360 นะ
ใช่ หกหกหกสิบหก
เอา380ไปเลย
บวกไปอีกตัวเองสอง
โอ้กว้าง
เออใช่
ซ้ายและขวา
โอ้ยมีนักชานส่วนตัวนักชานส่วนตัวเปิดได้ชมวิวอย่างเต็มที่
อืม นี่ นี่ห้องฟูมูลนะคะ
สวยสวยเฮ้ยมันก็นั่ง
เมื่อกี้แอบคุยกันระหว่างเดินทางรู้สึกคุณออกแบบเองด้วย
นี่ไงเสื่อนี้ก็
ผมชอบจริงๆนะเสือเนี่ย
นี่นอนเล่นได้สบาย
รู้สึกว่ามันเป็น native ของคนในพื้นที่เลย
เนี่ยค่ะพี่ตุ่มเป็นไง
ดีดีดีจังนี
นะคะเนี่ย
พี่ตุ่มลองก่อนหักไหมขยับไป
่
อุ้ย
ใช่ผมต้องนั่งแถวที่
น้องระวังน้อง
ต้องค่อยๆ
อุ้ย
เก้าอี้เขาเก้าอี้เขา
ค่อยๆค่อยๆเหยียบให้คุณพักนั่งด้วย
อั เอาละเจนก็ได้ห้องไปแล้วน้องอ้อมก็ได้ห้องไปแล้ว
อ้อมก็ได้แล้ว
ตอนนี้ก็เหลือห้องพี่ตุ่ม
อันนี้เหลือห้องพี่โอ้ โอ้
ตกใจ
ตกใจเลย
อะไรครับแอบ
โห โอ้
แอบดู
โอ้ใหญ่มาก พี่อยู่คนเดียว
ซุปเปอร์มูน
เหงาตายเลยโอ้โห
อันนี้มาเต็มชื่อเลยซูเปอร์จริง
ครับ
เดี๋ยวมีอะไรเนี่ยคุณพัก
นี่ทางนี้เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นส่วนห้องน้ำครับเราจะแยกต่างหากออกมา
อุ
ก็คือจะเป็น้แบบ
ยเจนดูห้องน้ำพี่
โห
ๆสงสัยห้องคุณชลิตจะชนะแน่เลยเมื่อกี้เราเลือกไว้ห้องหนึ่งไม่อลังขนาดนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ของอ้อมมาโอ้โห
ฮัลโหลดูห้องน้ำฉันอาบน้ำไปดูทะเลไปแล้วก็โชว์พวกที่เดินเล่นแขกข้างนอกเธอมาแอบดูฉันได้นะ
ปกติอาบน้ำนี่ใช้แบบนี้ลงไปแช่หรือตักอาบอย่างนี้ป่ะ
ตักอาบตักอาบ
ตักอาบนะอ๋อ้
โอ ยนี่เห็นไหม
อุ้ยแล้วก็แบบน่ะเอาเหมือน outdoor เลยอ่ะ
ฮัลโหล มีสไลด์ใช่ไหม
ถามจริงๆเวลากลางคืนนี่ช่วงพระจันทร์เต็มดวงเรามองเห็นจริงเนาะ
เห็นมองเห็น
อ๋
เห็นไหม
ครับมองเห็นดาวเห็นพระจันทร์ครับครับ
อ โรแมนติกมากนะครับ
ครับ
สงสัยจะต้องหาคนมานอนด้วยแล้วมั้งคุณชลิตห้องกว้างไปแล้วพี่ตุ่ม
เดี๋ยวจัดไปหามา
เดี๋ยวจัดนะฮะ
โอ
อุ้ยห้องน้อนแบบกว้าง
ยห้องไม้รูมอย่าอิจฉานะทุกคนอย่าอิจฉาอย่าอิจฉาว่าโอ้โห
เมื่อกี้ห้องพี่ยังไม่อลังเท่านี้ใช่ไหมสงสัยต้องเปลี่ยนใจไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เธอจะมานอนกับฉันเหรอเธอมานอนกับฉันเหรอ
เดี๋ยวแลกกัน ใช่ไหมโอ้โห
ชอบไอ้นี่เจนพี่ชอบไอ้นี่
นะคะเป็น
ชอบมาก
นี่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 อย่างนี้เขาเรียกผ้าอะไรฮะ
ลายปลา
ดูดีๆเป็นตัวปลานะครับนี่มองเห็นหรือ
เป็นปลา
เหรอ
เปล่า โอ้โห little touch จริงๆ
โอ้
นะครับทั้งเสือทั้งลวดลายนะครับ
โหชอบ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 
อันนี้เป็นหงส์แล้วพี่เจน
ใช่ใช่
เป็ดห่าน
เป็ดห่าน
ดูข้างนอกออกไปข้างนอกกันเลย
อ่ะ นี่นี่นี่ มุมจิบกาแฟยามเช้าพี่ตุ่มมานี่เลยค่ะ
โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้ว สวยมากเรา
ทดลอง
เหมาะ
ไม่นึกว่า
นั่งไหม
กับการพักผ่อนจริงๆ
ใช่
นะครับรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวและเงียบสงบ
สำหรับท่านผู้ชมสนใจเนี่ยที่ชมพวกเรามาพักกันที่เนี่ยอยากจะมาพักที่นี่ขอที่ติดต่ออีกทีหนึ่งติดต่อ
อืม ค่ะ
นะครับ
ได้ไงครับ
ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมก็ได้นะครับเป็น 0818403561 ครับ ถ้าเกิดติดต่อมาดูจากรายการเราจะมีส่วนลดให้
อืม
20% ครับผม
แน่
20% เดี๋ยวเราต้องจองอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณคุณพักมากนะคะที่วันนี้พาเรามาเที่ยวชม Little Moon Villa Resort
และเราให้เราพักที่นี่ด้วย
โอ้ยขอบพระคุณมาก
แต่วันนี้ต้องขอฟรีนะครับวันนี้ขอฟรี
ฮะ เอาละค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเราปักหมุดเที่ยวปักหมุดกินปักหมุดที่พักครบทุกที่แล้วนะคะช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อนกันสักทีกับที่พักสวยๆ Little Moon Villa Resort ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะพี่โตมขอบคุณนะคะพี่เจนขอับคุณมาก
คร บยินดีครับ
ยินดีครับ
ที่วันนี้มาร่วมทริปโอ้สนุกมากนะคะเดี๋ยว
ครับก็
ทริปหน้า
พี่ก็ต้องขอบคุณว่าพี่ได้พักที่พักสวยๆวิวสวยๆที่นี่
โอ้ ย
อิ่มหนำสำราญ
ด้วย ใช่
นะคะเรื่องที่พักนี่ก็ต้องขอบคุณคนนี้เลยค่ะคุณพักจาก Little Moon Villa Resort ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้แหมต้องพักผ่อนกันสักทีนะคะเพราะดูแล้วจากสภาพวันนี้
เหนื่อย
เที่ยวก็เยอะกินก็เยอะที่พักก็สวยต้องจัดเต็มเรื่องการพักผ่อนกันอีกสักนิดนึงวันนี้นะคะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะทริปหน้าไปไหนอย่าพลาดนะคะปักหมุด Travel กันเอาไว้เลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ